ก็ตื่นเต้นเลย 3,000 จนได้ โอ้โห อะไรมันจะแบบมาแบบไม่ทันตั้งตัวขนาดนี้
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบ อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีทุกคนอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้ว มาพบกับเกม Piggy Go กันนะจ๊ะวันนี้ เกมน้องหมูแบบ ตระกูลแบบว่าโดดๆคล้ายพี่วัวพี่หนูเลยนะจ๊ะทุกคน กดติดตามไว้แล้วก็ ไหนมาเลื่อนดู bet กันก่อน อ่ะ ขึ้นที่ bet 70 ไหนลองกดไปเล็กๆสิ ลองกดไปเล็กๆวันนี้เรามีทุนมาประมาณหนึ่งกุบกิบสักประมาณ หลักพันนะจ๊ะทุกคนจ๋า อ่ะ bet ไป50 ครั้ง 50 ครั้ง โอ้โห มาดี350 เกมนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นอีกหนึ่งเกมนะจ๊ะทุกคน แต่ว่านานๆมาเล่นก็น่าจะคุ้มอยู่ ถ้าไม่คุ้มก็คงหายยาวเลย คงจะไม่เล่นต่อแล้ว อ่ะ ขอไปเรื่อยๆ เกมนี้ โอ้โห รางวัลก้อนโตมาแบบยังไม่ทันตั้งตัว โอ้โห มาดี700 800 900 1,000แล้ว โอ้โห มาแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆ โอ้ย มาแบบว่าหนักหน่วงนะ 2,000 กว่า โอ้โห ตื่นเต้นเลย เริ่มต้นแล้วก็ตื่นเต้นเลย 3,000 จนได้ โอ้โห อะไรมันจะแบบมาแบบไม่ทันตั้งตัวขนาดนี้ 3,500 บาท ก้อนแรกก้อนเดียว โอ้โห จัดไป อ่ะ ขอไปต่อเลยแบบนี้ แบบนี้มีกำลังใจเดินต่อละ มีกำลังใจเดินต่อกันเลย เอาดี อ่ะ หมุนหน้าเดียวแบบง่ายๆเลยทุกคน หมุนหน้าเดียวแบบง่ายๆ อ้าว มาอีกแล้ว 560 บาท โอ้โห สวยๆ งามๆกันเลย อ่ะ มา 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 เรื่อยๆ อย่าหยุด อย่าหยุด เข้ามา โอ้โห ไม่เข้ามาเป็นชุดแต่เมื่อกี้อ่ะ แต่ก็ได้อยู่นิดหน่อยจุกจิก เอาไปสิ โอ้โห เมื่อกี้ไม่มา มาสลับกันอ่ะ200ยังพอรับได้ ไปต่อเลยจ้า น้องหมู น้องหมูนี่ นี่เฮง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 ปังปัง เหมือนเดิมเลยจ้า ค่าย PG ค่ายเก่าค่ายเดิม ค่ายรัก ถ้าใครอยาก ตามอยากสนใจก็คุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะทุกคน นานๆวันเว้นวันก็จะมาสลับ เล่นสลับแจกให้ดูทีละเกมนะ มาดูว่าเกมไหนมันจะโอเค ก็ลองเอาไปปรับใช้กันเล่นดูนะ ตอนนี้เราก็ไหลไปเรื่อยๆก่อน เหลือ10กว่าหมุนละ จาก50เอาไป200เรา bet นี่เราคุ้มหรือเปล่า รางวัลก้อนโตโผล่มาอีกก้อนที่2โอเคเลยรางวัลก้อนโตโผล่มาอีกก้อนที่2โอ้โหขึ้นหลักพันเป็นที่เรียบร้อย หลักพันเก้าโอ้โห2,000แล้ว2,000แล้ว2,000แล้ว2,800 บาทสำหรับซุปเปอร์รางวัลซุปเปอร์ก้อนโตนะ อ้าวคูณ5ก็มารางวัลก้อนโตเข้าเป็นอีกที่เรียบร้อยโอ้ลิ้นพันเลยอะ เข้าไปอีกที่เป็นที่เรียบร้อยก้อนที่3มาแบบคูณ5คูณ5มาดูกันว่าเราจะได้กี่พัน อ่ะ2,000 2,800ย้ำอีกหนึ่งรอบโอ้โห โอเคเลยแบบนี้มาแบบนี้ก็ happy ไปเลยจ้า อ่ะเปลี่ยนไปก่อน bet 100หรือ200ดีอ่ะ bet 200จัดไปที่30 ครั้งไปเลยปังๆ อ่ะไป ไปไปไป ไปต่อขอยั่วๆเลยขอยั่วๆเลย ขอยั่วๆเอาไปดี เอาไปสิ อ่ะเงียบมากทุกคนเลยอีก10กว่าหมุนอ่ะเหลือ19หมุนอ่ะ 600 บาทมาพอมีน้ำใจอ่ะ600 บาทพอมีแรงมีใจไปต่อ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะได้กำไรมาแบบ เป็นหมื่นแล้วนะจ๊ะทุกคนแล้วก็โอเคแล้วตอนนี้ น่าจะจบม้วนนี้ก็น่าจะโอเค ถอนได้เสร็จสิ้นภารกิจของรายวันของแต่ละวันแล้วก็คือมาถอนตังจากสล็อตกันสล็อตใจดีต้องให้ตังเราใช้นะจ๊ะ มาซีอุ้ยคูณ2อ่ะคูณ2แต่ไม่มาเลยอ่ะน่าเสียดาย600 บาทมา เข้าเรื่อยๆได้เลยเข้าเรื่อยๆได้เลย วันนี้ก็ได้กำไรแล้วนะทุกคนถือว่าได้กำไรแล้วเดี๋ยวให้จบนี่ไงอีก2หมุนอ่ะ คูณ2มา อ่ะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย งั้นเราก็คงโอ้โห 1,000 บาทกดเล่นมา งั้นเราก็คงแบบไม่ไปต่อแล้วนะจ๊ะทุกคนได้กำไรเป็นหมื่นไว้คลิปหน้าบ๊ายบาย